Welcome to HYPE TYPE Metaverse Concert. We turn on to the new world.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วจ้า อุ้ย ตอนแรกจะไม่ตื่นเต้นอ่ะทำไมคนเยอะขนาดนี้อ่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สวัสดีผู้บริหารด้วยนะฮะ สวัสดีสื่อมวลชนครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ
นะคะ ได้เข้าชม Metaverse Concert ของเรานะคะ วันที่ 13 สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็ First Stage นะคะก็คือน้องแบมแบมนั่นเอง
Metaverse Concert ระดับโลก สิ่งนี้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นแบบ full ขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ Tomorrowland เนี่ยเขาสร้างเป็น virtual online concert ไปแล้ว แต่ถ้าเราจะแข่งกับเขาเนี่ย คือจริงๆต้องบอกว่า inspiration มาจากคุณอีฟก่อน เขาชอบเขาอยากจัด
ฮะ
EDM คอนเสิร์ตมาแล้วตั้งแต่แรกนะฮะ แล้วก็อยากจะจัด virtual
ทางนะครับทางเว็บไซต์ของเราไม่ว่าจะเป็นทางมือถือ หรือว่าทางคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นทางแว่น VR ได้ประสบการณ์แบบเต็มๆไปเลยอะครับในแว่น VR นี้ได้ทุกทางครับ
ครับครับ แล้วมีสิทธิพิเศษ หรือไม่ก็ในส่วนของบัตรราคาบัตรต่างๆยังไงบ้างครับคุณที
ก็ราคาบัตรวันนี้ Early Bird ถึงวันที่ 9 มิถุนายน ราคา 1,200 บาทภายในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นทางหน้างานวันนี้นะครับ จะได้สิทธิ์ 1 สิทธิ์นะครับ ผู้โชคดีที่ศิลปินจะเซ็นชื่อของคุณลงในโปสเตอร์ มีใบเดียวของศิลปินแต่ละคน
ฮะ
ร่วมกับลายเซ็นของเขาแจกภายในงานจะประกาศผลภายใน
งาน HYPE TYPE Metaverse Concert นะครับ งานนี้เป็นงานinternational นะครับ เป็นงาน global ระดับโลกนะครับ ที่จัดโดยฝีมือคนไทยนะครับ vision ของคนไทยนะครับ และเราเชื่อว่าวันหนึ่งครับ เราจะพลิกโลกนี้กระเทือนโลกนี้ไปด้วยกันนะครับ Peace ครับผม
ฝากถึงแฟนคลับของทุกๆคนเลยเนาะ เราเคยไป fan meeting เราเคยเห็นน้องนะคะ ในโลก on ground แล้ว วันนี้เราอยากให้แฟนคลับศิลปินทุกๆคนนะคะ สนับสนุนน้องให้ go inter ดันน้องไปสู่โลกเมตาเวิร์สเราอยากให้น้องเป็นศิลปินนะคะ คนแรกที่ติด World Record ว่ามีคนเข้ามาดูเมตาเวิร์สเยอะที่สุดในโลก เราอยากให้ทุกคนสร้างสิ่งนี้ไปพร้อมกันนะคะ
ครับครับคุณทีฮะ
วันนี้ก็เช่นเดียวกับคุณอีกครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมกันเป็นประสบการณ์ Metaverse ครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งแรกในเอเชียในประเทศไทย หรือครั้งแรกในโลก ร่วมกับศิลปินที่คุณชื่นชอบครับ กับงาน HYPE TYPE Metaverse Concert ครับ
ให้ความรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงแบบนี้ฮะ เออโอเคไหมโอเคไหม โอเคแล้วนะฮะเรียบร้อย ทีมงานช่วยหน่อยฮะช่วยหน่อย นี่คุณเนยเป็นไงล่ะคุณเนยยังไง คุณเนยทำอะไรคุณเนยบอกด้วย คุณเนยเห็นอะไร คุณเนย
ฝากตรงครับ
นี่ยังโอมเก่งแล้วนะ คุณทำอย่างเงี้ย
เอาอะไรอ่ะ
คุณยังโอมเขาเก่งรอแล้วนะเนี่ยเผื่อฉันถามไม่ตรงสคริปต์เขาอีก เออ
คือ ผมขอฝาก อัลบั้มแล้วกัน
เออฮะ
เมื่อกี้ถ้าใครได้ฟังเพลงสุดท้ายนะครับ มันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆจากอัลบั้มของเอที่กำลังทำอยู่
อืม
มันจะผสมผสานหลายอย่างมาก เมื่อกี้แอบเปิดให้ฟังที่แรกในโลกเลย หวังว่าจะชอบกันนะครับ นั่นคือหนึ่งในเพลงจากในอัลบั้มเอครับผม
นะคะ
Yeah. สวัสดีครับมาสนุกครับ Nice to meet you.
Twerk เหรอ
야,
เหรอ
어,
ไม่ไหว
아까 춤추는 게를 정말 좋아합니다.
아우 sorry.
อ่า
저희가 T-pop 관심 가진 지 얼마 안 됐는데, 포이브 음악 너무 좋아해서 This Set에 넣었어요. FERO 곡 너무 좋아해서.
เขาบอกว่าคือเขามีความชอบเต้นค่ะคือเพิ่งจะฝึกได้ไม่นานเท่าไหร่ก็คือได้คลิปนี้ค่ะที่ให้ดู
แต่สุดยอดมากคุณผู้บริหารชอบมากอยากจะเชิญคุณไปเต้นที่บ้าน
정말 멋있 습 니 다. 여기 저기 그 사장님이잖아요. 거기 집에서 그 초대하겠습니다.
아, 너무 좋아요. I'm ready.
ชอบจังเลยรู้สึกยังไงบ้างฮะที่มาร่วมงานในครั้งนี้ฮะทั้งสองท่าน
그 참석하시니까 어떻습니까? 기분이 어때요?
저희가 일단 너무 다들 친절하셔서 너무 감사드리고요. 제가 2019년에 저희 둘이 여기서 센트럴 월드에서 DJ 쇼를 했었어요. 근데 바로 이제 코로나 때문에 못 하다가 첫 무대로 지금 여기 온 거거든요. 그래서 진짜 감회가 새롭고 여기 만난 분들 너무너무 반갑고 기분 좋습니다.
อันดับก่อนเลยก็คือตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณ
เดี๋ยวพี่
สวัสดีฮะ เป็นแฟนคุณนะดีเจนุ้ยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบแต่ว่าเพิ่งได้เจอกันเนาะ
อะไรนะ
เราเพิ่งได้เจอกันครั้งเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างฮะ
งานนี้ใช่ไหมครับ
รู้สึกกับนุ้ยนะฮะ
อ๋อผมชอบทรงผมพี่ตลอด
ขอบคุณมากครับคุณยังโอม
ผมก็ตัดหน้าม้าเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ยายผมก็บอกเหมือนพี่เลย ใช่
เป็นคุณยายนะที่ทักทายนะฮะน่ารักเป็นหลานที่น่ารักคุณยังโอมมาร่วมงานในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็ ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วก็คิดว่ามันน่าสนุกนะเพราะว่าผมเล่นพวก VR อยู่แล้วไงใส่แว่นเล่นเกมอะไรเงี้ย
ฮะฮะ
คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็ เออเป็นเขาเรียกว่าไงปกติผมเล่นคอนเสิร์ตเยอะใช่ไหมผมก็จะแบบ เบื่อแล้วเบื่อไม่อยากไม่ได้อยากดูภาพบันทึกคอนเสิร์ตตัวเองอะไรเงี้ยเล่น หลายๆงานมาแต่ว่างานนี้เป็นงานที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูตัวเองในนั้น
เอาจริงวันนี้ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะแบบนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาให้กำลังใจนะผมแล้วก็ คือไม่ได้มีงานเปิดแบบนี้มานานแล้วครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเขินนิดนึงครับ
อืมอืม เออ
ครับประมาณนั้นครับผม
ก็ห้างแตกอ่ะพูดเลย
โอ้ยยังไม่แตก
เอาล่ะคุณในงานของเราเนี่ยก็มีบัตรหลากหลายมากๆเลยครับแบมแบม
ครับผม
มีบัตรหนึ่งที่เขาจะทำอวตารของตัวเองได้
อ่าครับ
อยากรู้ว่าถ้ามีอวตารของตัวเองแบมแบมอยากจะสร้างเป็นแบบไหน เป็นยังไงหนึ่งตัวจะสร้างหน้าตาแบบไหนตั้งชื่อว่าอะไรดี
เออ จริงๆถ้าเกิดทำจริงๆก็อยากทำที่แบบคล้ายๆผมนะครับผมก็อาจจะทำก็ชื่อ Double B นะครับผม
เออ
Double B นะครับผมแล้วก็ อาจจะแบบมีไฝใต้ตาเหมือนผมแล้วก็ทำปากใหญ่ๆหน่อย
เออก็คือแบบว่าเป็นก็คือเป็นเรานี่แหละ
ประมาณนั้นครับผมใช่ครับใช่
เออ อุ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจ
เพื่อแบบใครอยากจะเอาไปทำบ้างไงเขาจะได้มีแบบเขาเรียกไอเดีย
ใช่ ครับ
ในการสร้างอวตารของตัวเอง
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับผมแต่ว่าพี่นุชนี่ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยนะครับ
เปลี่ยนไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้
พยายามจะเปลี่ยนแล้วแต่ยืนยันว่าเป็นผมจริงไม่ใช่วิกนะ
โอเคครับผม โอเคได้ครับผมคิดถึงยูยองไหมครับ
ว้าย ทำไมอ่ะทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ
ก็ตอน I Can See Your Voice อะตอนนั้นนะ
คุณก็คิดถึงทุกคนล่ะ
อ่า ครับผม
แต่คิดถึงสุดๆก็คือแบมแบม
ขอบคุณมาก ขอโทษครับนอกเรื่องเอามาต่อ
อ่ะแบมแบมเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้าง
ก็มีหลายโชว์ครับผมที่เตรียมเอาไว้นะครับผมแล้วก็ ผมว่ามันเป็น อีก stage หนึ่งที่ผมว่ามันจะมีความแปลกใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนครับผมเพราะผมว่ามันเป็นอะไรที่ แปลกใหม่แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาสัมผัสกันดูครับ
ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญผู้บริหารนะฮะของเราทั้ง3ท่านขึ้นมาบนเวทีนะครับและเราจะเปิดงานเข้าสู่ โลกของ Metaverse ไปพร้อมๆกันครับ เชิญเลยครับผู้บริหารทั้ง3ท่านครับคุณบอสคุณอีฟและคุณ เอาละฮะและนี่คือ HYPE TYPE Metaverse Concert Tomorrow is Now We turn on to the new world นะฮะ เราได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยครับ และต่อไปนะครับผู้บริหารของเราจะมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินนะครับผู้บริหารขอบคุณศิลปินและขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยฮะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งด้วยนะฮะ
ค่ะสำหรับโปรเจกต์คอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คุณวัดเรามองอันนี้เลยนะครับ
อันเป็น inspiration ของคุณอีฟนะฮะ ที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตระดับโลกนะฮะ เราก็เลยมองว่าโมเดล business เนี้ยมันดีมาก แต่ว่าอยากจะแข่งขันในระดับโลกได้ แล้วก็ต้องดันไปให้สุดนะฮะ ต้องไปในระดับ Metaverse เลยนะฮะ
แน่นอนค่ะว่าการจัด Metaverse ในครั้งนี้มันจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตออนไลน์ยังไงบ้างคะ
มันแตกต่างแน่นอนครับ เหมือนว่าเราหลุดไปอยู่ใน world นั้นที่เราสร้าง scene ในจินตนาการของเราครับ แล้วเหมือนเราได้ไปเจอศิลปินที่เราชื่นชอบอยู่ในโลกใบนั้นเลยครับ
ค่ะคุณนี้ค่ะขออนุญาตถามหน่อยนะคะคอนเสิร์ตครั้งนี้มีดีเจแล้วก็ศิลปินที่มีใครบ้างแล้วก็มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ เราก็เรียกได้ว่าเป็นงานระดับโลก เราได้รวมศิลปินนะคะ ระดับโลกไว้ด้วยกันนะคะ ในฝั่งของดีเจค่ะ เรามีDimitri Vegas and Like Mike นะคะ ซึ่งเป็นดีเจนะคะ ติด top 5 ของโลก แล้วก็ยังมีดีเจวูฟแพ็กนะคะเอ็นจิไมค่ะสำหรับประเทศไทยเรานะคะ ส่งพี่เอบอดแคสนะคะ แล้วก็คุณยังโอมนะคะ เป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมี guest อีกหนึ่งท่านที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ชาวอากาเซ่น้องแบมแบมนะคะ มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ เรียกว่ารวมตัวท็อประดับโลกนะคะ อันนี้คือใน first stage ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เตรียมติดตาม เดี๋ยวจะมี big surprise นะคะ ศิลปินอีกมากมายใน Metaverse ของเราหลังจากนี้ค่ะ
คุณนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้อะ
ค่ะสำหรับการใช้งบประมาณในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ คือทีมเราเนี่ยต้องใช้ทั้งเรื่องของการคิดค้นระบบโน้ตฮาวเทคนิคพิเศษต่างๆนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการทำเวิร์กช็อปที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวทั้งศิลปินเธอพี่เอบอดแคสแล้วก็ยังโอมเนี่ยก็จะได้ไปเกาหลีกับเรานะคะ ก็ใช้ทุนสร้างนะคะในโปรเจกต์นี้ 235 ล้านบาทค่ะ
อันนี้ยังไม่รวม variable cost ครับ ครับผมครับ
เป็น start project ค่ะ
ครับ จะเป็น star for star for kick เดี๋ยวมันจะมีอีกมากเลยครับครับ
ในส่วนของคุณทีตั้งเป้าว่าจะมีผู้เข้าชมในครั้งนี้ค่ะวางไว้ที่ประมาณเท่าไหร่
ในส่วนของตั้งเป้า
ต้องเสียงดัง
อย่างน้อยครับ
เสียงดังหน่อยเสียงดัง louder louder
มากกว่า 20 ล้านคนครับ ที่จะอยากให้เข้ามาชมคอนเสิร์ตของเรา เพราะว่าเราจัดได้ เข้าชมได้จากทางทั่วโลกเลยครับผม
ระบบรับรองก็คือรับประกันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแน่นอน
รับ ใช่ครับระบบเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่รับรองได้เป็นอย่างดีไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามอย่างโอมบ้างได้มาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับก็ เป็นอะไรที่ใหม่นะแบบว่าล้ำเลยอะ future แล้วก็ ผมชอบอยู่แล้วอะไรที่มันแบบแปลกใหม่แล้วก็ เมตาเวิร์สผมก็เห็นศิลปินต่างประเทศเขาเริ่มทำกันมาและแต่ว่ายังไม่เยอะมีน้อยมากเลยก็เป็นเกียรตินะที่ได้มาอยู่ในคอนเสิร์ตเมตาเวิร์สที่เป็นของคนไทยทำด้วยนะผมว่า เป็นความภูมิใจของประเทศไทย
ความพร้อมตอนนี้ ตัวแล้วถึงไหนแล้วคะความพร้อมในการเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้
อะไรนะฮะ
ความพร้อมในการเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ๋อพร้อมพร้อมพร้อมอยู่แล้วเพราะว่า ผมเขาเรียกว่าไงอะคอนเสิร์ตผม เล่นมาหลายที่แล้วแล้วก็ เหมือนแบบ เป็นที่ที่ผมอยู่แล้วมีความสุขอะพร้อมอยู่แล้วถ้าเล่นคอนเสิร์ต
จะมีอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆ
ก็พิเศษนะเพราะว่าเพลงเรา มีเครื่องดนตรีเยอะมากนะของผมแบบใช้เครื่องดนตรีแบบ หลายอย่างมากแล้วก็เป็นทำดนตรีใหม่หมดเลยฮะสำหรับงานนี้เลย ครับผม
ขออนุญาตถามคุณเอรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ดีใจมาก ๆ ครับ เหตุผลที่ดีใจเป็นพิเศษคือมันเป็นโอกาสให้เราได้นำเสนอดนตรีไทย และให้คนทั่วโลกได้เข้ามาเห็นใน Metaverse นี้นะครับ มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผม
แล้วเรามีการเตรียมโชว์ในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
โชว์เนี่ยพิเศษหนักกว่าปกติ เพราะว่าเอ๊ะทำงานกับทาง visual ทางภาพของทีม HYPE ด้วย ต้องการให้เพลงและภาพมัน sync ไปด้วยกันทุกวินาทีเลยตั้งแต่ต้นจนจบ มันเลยเป็นความพิเศษครับผม
ค่ะอยากให้ผู้บริหารฝากถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อยแล้วก็ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมให้ได้มาได้ดูคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็เมื่อกี้ขอเสริมคุณมอสนะคะ แล้วก็ขอฝากหลาย ๆ ท่านอาจจะกำลังสงสัยนะคะว่าเอ้ย Metaverse Concert คืออะไรนะคะ หลาย ๆ คนเคยได้ยินคำนี้มาเยอะ แล้วก็เห็นหลาย ๆ Metaverse มาเยอะแล้วนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้ง่ายให้เข้าใจอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะหลาย ๆ ศิลปินระดับโลกนะคะ ได้ทำ Metaverse Concert แต่ว่ายังไม่มีใครค่ะ ที่จะทำได้ถึงเท่าเรา ของเราเนี่ยคือไม่ได้ศิลปินว่าเป็นหน้าตัวการ์ตูนนะคะ แต่จะเป็นหน้าคนจริง ๆ เป็นตัวคนจริง ๆ ค่ะ สร้างฉากที่เป็นเหนือจินตนาการแฟนตาซีนะคะ ในชีวิตจริงค่ะ เราอาจจะได้เห็นคุณเอนะคะ แล้วก็คุณยังโอมเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีแบบนี้นะคะ แต่ในโลก Metaverse ค่ะ คุณอาจจะได้เห็นเขาค่ะ ขี่มังกร จากนั้นพุ่งออกนอกโลกไปทะลุยานอวกาศลงน้ำดิ่งลงเหว แล้วก็เล่นอยู่บนดาวอังคารนะคะ มันจะแฟนตาซีไซไฟเหนือจริงมากนะคะ เราเองก็อยากให้คุณนะคะได้ลองสักครั้งนะคะ ที่จะมาได้ลองประสบการณ์ Metaverse แบบนี้นะคะ และเชื่อว่าถ้าได้ลองแล้วอยากมาซ้ำแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะขออนุญาต insert นะคะ
นะคะแป๊บนึงนะ ค่ะแป๊บนึง